ได้ เราเจอรถอันนี้นะคะ รถ
ตอนนี้เรากำลังมาเจอรถทหารนะคะ เราเห็นเป็นประจำเลยรถทหารที่วิ่งผ่าน เห็นพ่อบ้านบอกว่าที่นี่เขาก็มีการฝึกซ้อมรบกันเป็นประจำ
ขับรถมาจากบันเดอร์เบิร์กนะคะ บันเดอร์เบิร์ก แล้วก็จะไปกันต่อที่บ้านเรานะคะ ที่บิดเบนนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูอันนี้ เรานึกว่าผักชีฝรั่งนะคะ แต่ไม่ใช่ มันเป็นอะไรไม่รู้ เพราะว่ามันไม่หอมนะคะ แต่ใบมันคล้ายกันกับผักชีฝรั่งบ้านเรานะคะ ฮัลโหล
Mhm.
รถคันนี้สีสวยนะคะ สีแบบเหลืองๆแจ่มมากนะคะ สีเหลืองแจ่มมาก Yeah, maybe we go to that side for a while.
Mhm.
Because I like the stone,
I like the store.
that the big stone. Go to there. You want to go to? Okay, I will go there. ฟาร์มแห่งนี้ก็เขียนเอาไว้ว่า Keep Gateway Clear เพราะว่าบางทีรถมาจอดโดยที่ว่าไม่ทันได้ดูนะคะ ว่าตรงนี้มันเป็นทาง มันเป็นประตูทางเข้าตรงฟาร์มของเขานะคะ เขาก็เลยเขียนติดเอาไว้นะคะ Keep Gateway Clear ก็คืออย่าขับรถมาขวางตรงนี้อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็เห็นหินใหญ่ เราก็เลยแบบมาถ่ายทำเอาหินใหญ่ๆซะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูถนนตรงนั้นนะคะ ทีนี้เราจะเดินดูถนนตรงนั้น ตอนนี้เราเดินมาที่ถนนใหญ่แล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ชะโงกหน้าดูรถที่กำลังวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยนะคะ โน่นนะคะรถ ว่าถนน รถส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถ แบบนี้นะคะเขาเรียกว่ารถบ้านนะคะที่มีรถลากรถพ่วงถือว่าก็ขับได้เก่งนะคะ ขับเก่งมากนะคะเราก็จะมาถ่ายทำให้เห็นว่ารถกำลังวิ่งกันแบบคือความเร็วของเขานี่บอกว่าขับ100ก็จริงนะคะ แต่เขาจะขับ 115 ขึ้นนะคะการขับรถบนเส้นทาง Bruce Highway A1 นี่ การขับรถของเขาก็คือให้ขับเท่าไหร่ก็ต้องขับเท่านั้นนะคะให้ขับ100ก็ต้อง100ขึ้นนะคะ115 120อย่างนี้หรือว่า บนถนน Bruce Highway เนี่ยบางครั้งบางทีก็มีให้ขับ110นะคะถ้าขับ110นี่เขาก็จะขับสัก120ขึ้นไปอย่างนี้นะคะเพราะว่าเราก็ได้ จับความเร็วไปตามก้นของเขาอยู่นะคะก็ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถบ้านแบบนี้นะคะเดินทางท่องเที่ยวกัน แล้วรถบ้านคันพ่วงยาวๆนี่เขาก็ขับเร็วอย่างที่บอกนะคะ ขับจวดจ้าดไปเลยไม่ใช่ว่าขับช้านะคะขับแบบรวดเร็วจวดจ้าดเลยนะคะการขับรถของที่นี่เขาเรียกว่า ขับรถอย่าง รวดเร็วขับรถขับราพาจวดนะคะขับรถขับราพาจวด พอพาดูรถเสร็จแล้วนะคะดูรถที่ท้องถนนเสร็จแล้วเราก็ มาเดินรอบๆตรงบริเวณแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะพาพ่อบ้านทานอาหารกลางวันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทานอาหารกลางวันกันเลยเพราะว่า เราก็เตรียมอาหารกลางวันมาอยู่นะคะพ่อบ้านก็จะได้แบบอารมณ์ดีค่ะ เดี๋ยวตามไปกินข้าวด้วยกันเลยนะคะว่าเราจะมีอาหารอะไรมาทานในตอนนี้นะคะ ก็ให้เห็นบรรยากาศไปด้วยแล้วก็ การที่พวกเรามาเที่ยวแบบนี้เราก็มีความสุขดีนะคะมันก็เป็นการเปิดโลกทัศน์อีกโลกหนึ่งนะคะ เป็นการ มีความสุขนะคะมีความสุขกับการได้มาท่องเที่ยวนะคะ Bobby, I'm hungry, so we have lunch here.
If you want.
ก็มาแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ทานอาหารกลางวันกันที่นี่นะคะ ก่อนที่เราจะกลับไปถึงบริสเบนนะคะ บริสเบนก็จะห่างจากที่นี่ 120 กิโลเมตรนะคะ อีกไม่ไกลเราก็จะไปถึงบริสเบนกันแล้วนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ เรากลัวกล้องเราล้มนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันลมมากเลย อากาศเย็น 14-15 องศานะคะ แต่ว่ามันก็สดชื่นดี หุงมาจากโรงแรม เราก็จะเอาหม้อหุงข้าวเล็กๆนี้ติดตัวมาด้วย แล้วก็เอาข้าวสารมาด้วย <laughs> เพราะอะไร เพราะว่าไม่ชอบทานขนมปังนะคะ แล้วก็เพื่อความสะดวกที่ว่าเราจะไม่ได้แวะที่แมคโดนัลล์ มันไม่เหมือนเมืองไทยเรานะคะ เมืองไทยของเราอ่ะ มันมี เพิงขายอาหารตลอดสองข้างทางเนาะ มันก็สะดวกในการจอด อันนี้ มันจะต้องเข้าไปในชุมชนแล้วก็จะมีร้านค้าแมคโดนัลล์อยู่ แต่ว่ามันไม่สะดวกเลย เราเตรียมมาอย่างนี้ เราอยากจะจอดตรงไหนเราก็จอดได้อย่างเงี้ย ที่บ้านบริสเบนก็จะมีลูกสาวแกอยู่ที่นั่นนะคะ ก็เราก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเรื่องราวในต่างแดนของพวกเรานะคะ ที่เราก็มาใช้ชีวิตที่นี่นะคะ จากเมืองไทยของเรานะคะ คนอีสานนะคะ คนอีสานพลัดถิ่นมากินข้าวอยู่ที่นี่นะคะ พลัดถิ่นมาอยู่กับพ่อใหญ่ฝรั่ง รถบ้านที่เขาแบบพ่วงกันอย่างนี้เนี่ย เห็นโดยทั่วไปนะคะ เพราะว่าเขาต้องการความ สะดวกนะคะ เขาก็เลยมีรถแบบคันใหญ่ๆสำหรับเดินทางท่องเที่ยวเลยนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นรถคันใหญ่ๆแบบนี้เลยในการเดินทางท่องเที่ยว ไปกันแบบครอบครัวผัวเมียอย่างนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในรถของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานที่จอดไว้ข้างบนนั้นแล้วก็ ห้องน้ำห้องท่าอะไรมีหมดคือสะดวกนะคะ ผู้ใหญ่ฝรั่งก็อยากจะได้รถบ้านแต่เรา เซโนนะคะ เราไม่เอา
เท่าที่เรามานั่งสังเกตการอยู่ตรงนี้นะคะ คนที่เขาเข้ามาใช้ห้องน้ำตรงนี้นี่ ส่วนใหญ่คนที่เขาขับรถท่องเที่ยวขับรถบ้านอะไรอย่างนี้ เขาก็มีอายุกันมากแล้วนะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็อยู่ในวัยเกษียณ เราก็เลยรู้เลยว่า คนวัยเกษียณของที่นี่นี่เขาก็เดินทางท่องเที่ยวกัน แต่ถ้าเป็นบ้านเราเมืองเราคนวัยเกษียณก็อยู่กับบ้านกับช่องนั่งจับเจ้าอยู่หรือว่า พากัน อาจจะคุยกันกับเพื่อนบ้านอย่างนี้นะคะ หรือว่า ไปวัดไปวาเนาะถ้าพูดถึงมันก็มีวิถีชีวิตที่แตกต่างจากบ้านเราอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็ถือว่าการท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
ถือว่าทางรัฐบาลของเขาก็ทำ สร้างสถานที่ไว้สำหรับการมา จุดแวะพัก จุดแวะพักของเขานี่เขาก็สร้างไว้แบบ สมบูรณ์แบบมีม้านั่งมีโต๊ะมีห้องน้ำ มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการมาแวะพักอย่างยิ่ง เขาก็มีหมามีอะไรมาจูง หมาจูงอะไรมาด้วยพาหมาออกท่องเที่ยวด้วยนะคะเหมือน ลูกสาวพ่อใหญ่ฝรั่งก็จะมีหมาด้วยกัน ไปไหนไปกันอย่างนี้นะคะไม่ใช่ว่าจะ ไป ว่าหมาคือเพื่อนแท้เนาะเขาก็ไปด้วยกันแล้วก็ หมาไปด้วยอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีหมาไปด้วย
เราก็ขอขอบพระคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งท่านที่ กดติดตามเรื่องราวในชีวิตต่างแดนของพวกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ Thank you for watching and supporting. See you later. Goodbye. Bye bye. สวัสดีค่ะ